สวัสดีค่ะ ครูโอ wanwisa chinnasom ค่ะ ครูโรงเรียนอนุบาลจันทรัตน์อายุการทำงาน เจ็ด ปี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนะคะ ครูโอจะดูแลนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สองทับสอง ค่ะ เอ่อ เป็นห้องเรียนพิเศษนะคะ Intensive English Program นะคะ หลักสูตร Intensive English Program นั้นนะคะ เราจะเน้นภาษา เน้นทักษะในด้านภาษาอังกฤษ ซึ่งจะมีครูชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาสอนเด็กๆนะคะ เนื้อหาในการเรียนการสอนนั้นก็จะสอนในการคู่ขนานไปกับหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ปฏิบัติหน้าที่ของคุณครูโอเองนะคะ เอ่อ จะรับผิดชอบในด้านของการสอนทั้งหมด สิบ รายวิชานะคะ ดังนี้ได้แก่ภาษาไทย คณิตศาสตร์นะคะ เอ่อ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ ภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ ทั้งหมด สิบ รายวิชานะคะ ในกระบวนการเรียนรู้นะคะ คุณครูโอนะคะ ก็ได้เน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยผ่านการที่ให้นักเรียนนั้นปฏิบัติกิจกรรมโดยจริงนะคะ ลงมือปฏิบัติกิจกรรมที่เรียกว่า Active Learning นั่นเองนะคะ และยังไม่พอค่ะ ในการเรียนการสอนของเรานั้นนะคะ คุณครูยังมีการพัฒนาสมองของเด็กๆนะคะ ที่เรียกว่า Brain Based Learning หรือ บี บี แอล ค่ะ และใช้เทคโนโลยีนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนสำหรับเด็กๆ ให้มีความรู้ความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณครูโอเองนั้นนะคะ มีผลงานที่นำนักเรียนเข้าแข่งขันนะคะ เอ่อ ใน เอ่อ ในกิจกรรมที่เรียกว่าจินตคณิตนะคะ เป็นหนึ่งในหลักสูตรของ Intensive English Program เช่นกันค่ะ โดยนำนักเรียนทั้งหมด สิบห้า คนนะคะ เข้าแข่งขันนะคะ ในระดับภาคที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช จังหวัดนครราชสีมานะคะ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นของตัวผู้เข้าแข่งขันและก็ตัวของผู้ปกครองเองนะคะ เราก็ได้นำถ้วยรางวัลพร้อมเหรียญทองมานะคะ สิบห้ารางวัล สร้างคนดีก่อนสร้างคนเก่ง ให้ความรักก่อนให้ความรู้ แล้วพบกันวันเปิดเทอมมาเรียนกับอนุบาลจันทรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะ